สวัสดีครับ พบกันแล้วแล้วกับแลกันนิ คลิปนี้จะมาแนะนำห้าปืนลูกโม่ที่น่าสนใจสำหรับเป็นปืนลูกโม่กระบอกแรกหรือกระบอกเดียว จะซื้อไว้เฝ้าบ้านหรือไว้ฝึกยิงเป้าก็ทำได้ดี จะมีรุ่นไหนกันมั้งมาแลกันเลยครับ อันดับ ห้า Taurus หกสิบหก รุ่นความยาวลำกล้องสี่นิ้วใช้กระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมโมบรรจุกระสุนได้เจ็ดนัด วัสดุโครงปืน โมลำกล้องเป็นสแตนเลสทั้งหมดทำซี่สแตนเลสด้านส่วนหน้าแบบทางลาดสีแดงไม่สามารถเปลี่ยนได้ส่วนล่างปรับได้ด้ามจับเป็นยาง ยิง double action น้ำหนักไกประมาณ สิบถึงสิบสอง ปอนด์ยิง single action น้ำหนักไกประมาณ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า ปอนด์น้ำหนักปืนรวมลูกกระสุนประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม เป็นปืนที่มีราคาประหยัด ปัจจุบันค่าตัว หกร้อยหกสิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ อันดับสี่ Kimber เค หก เอส ดี เอ เอส เอ สี่ นิ้ว Target รุ่นความยาวลำกล้องสี่นิ้วใช้กระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมโมบรรจุกระสุนได้หกนัด วัสดุโครงปืน โมลำกล้องเป็นสแตนเลสส่วนหน้าไฟเบอร์ออปติกสีแดงสามารถถอดเปลี่ยนได้ส่วนล่างปรับได้ด้ามจับไม้วอลนัทยิง double action น้ำหนักไกประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบเอ็ดจุดห้า ปอนด์ยิง single action น้ำหนักไกประมาณ สามจุดสองห้า ถึง สี่จุดสองห้า ปอนด์น้ำหนักปืนรวมลูกกระสุนประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ กรัม ปืนรุ่นนี้ออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดทำให้สามารถพกพาได้สะดวก ปัจจุบันราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ อันดับ สาม Ruger จี พี ร้อยรุ่นความยาวลำกล้อง สี่จุดสอง นิ้ว เป็นปืนที่มีความแข็งแรงทนทานสูง ใช้กระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมโมบรรจุกระสุนได้หกนัด วัสดุโครงปืน โมลำกล้องเป็นสแตนเลสส่วนหน้าแบบทางลาดสีดำส่วนล่างปรับได้ด้ามจับเป็นยาง ยิง double action น้ำหนักไกประมาณ สิบสอง ปอนด์ยิง single action น้ำหนักไกประมาณ สี่ ปอนด์น้ำหนักปืนรวมลูกกระสุนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กรัม ราคา หนึ่งพันแปดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ อันดับ สอง Colt Python รุ่นความยาวลำกล้อง สี่จุดสองห้า นิ้ว เป็นปืนที่มีความแม่นยำและออกแบบได้สวยงามใช้กระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมโมบรรจุกระสุนได้หกนัด วัสดุโครงปืน โมลำกล้องเป็นสแตนเลสส่วนหน้าแบบทางลาดสีแดงสามารถถอดเปลี่ยนได้ส่วนล่างปรับได้ด้ามจับไม้วอลนัทยิง double action น้ำหนักไกประมาณ เจ็ดถึงเก้าจุดห้า ปอนด์ยิง single action น้ำหนักไกประมาณ ห้าจุดหก ปอนด์น้ำหนักปืนรวมลูกกระสุนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กรัม ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ อันดับหนึ่ง Smith and Wesson Model หกแปดหก Plus รุ่นความยาวลำกล้อง สี่จุดหนึ่งสาม นิ้ว เป็นปืนลูกโม่ที่คนใช้ทั่วโลกให้การยอมรับ เชื่อมั่นในคุณภาพ ระบบไกดีเยี่ยม มีความทนทาน และยิงได้แม่นยำ จึงก็ยกให้เป็นปืนลูกโม่ที่น่าสนใจอันดับหนึ่งใช้กระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมโมบรรจุกระสุนได้เจ็ดนัด วัสดุโครงปืน โมลำกล้องเป็นสแตนเลสส่วนหน้าแบบทางลาดสีแดง สามารถถอดเปลี่ยนได้ส่วนล่างปรับได้ด้ามจับเป็นยาง ยิง double action น้ำหนักไกประมาณ สิบ ปอนด์ยิง single action น้ำหนักไกประมาณ สี่จุดสาม ปอนด์น้ำหนักปืนรวมลูกกระสุนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กรัม ปัจจุบันราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ